สวัสดีนะคะทุกคน เป็นยังไงสบายดีกันไหมคะ ไม่เจอกันประมาณแบบน่าจะอาทิตย์หนึ่งเนาะเหมือนเดิม ก็วันนี้ พอดีพยายามจะนอนนะคะ แต่นอนไม่หลับเพราะว่า <laughs> กินกาแฟไปประมาณบ่ายสองเนาะ <laughs> ก็จะตาค้างนิดนึง ก็วันนี้มี Pick a Card มาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่แบบว่า กำลังแบบคิดถึงคุณจนถึงแบบถึงขั้นเก็บไปนอนฝันเนาะ ไม่ใช่อะไรคือช่วงนี้ตัวเองอะฝันแปลกเนาะแต่ว่าอาจจะฝันแบบออกแนวบูล้างล้างผ่านนิดนึงเนาะ แต่ก็อาจจะมีคนที่แบบว่าคิดถึงบางคนมากจนเก็บไปนอนฝันอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณเนาะจนถึงขั้นแบบเก็บไปนอนฝันกันเลยนะก็มีตัวเลือกมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดวันนี้4กองนะคะอันนี้กองที่1ไอติมกองที่2นี่กองที่3แล้วก็นี่กองสุดท้ายโอเค ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองเนาะว่าใครนะคะที่แบบว่าคิดถึงคุณจนถึงขั้นแบบว่าเอาคุณไปนอนฝันกันเลยทีเดียวเนาะ <laughs> ถ้าทำสมาธิได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองแรกกันก่อนเลยนะคะ กองนี้โอเค ขออนุญาตดูนะคะลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะอาจจะอยู่ในราศีมีน กรกฎนะคะราศีสิงห์เนาะแล้วก็ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะมีเลข2เลข17หรือว่าเลข37นะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดหรือว่าอาจจะเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณจนถึงขั้นเก็บคุณแบบไปนอนฝันกันเลยเนาะ ได้ไพ่2ไม้นะคะได้ไพ่ The World เนาะแล้วก็ได้ไพ่3ดาบโอเค คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะ เป็นคนไกลนะคะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะเป็นคนที่อยู่ไกลห่างกันเนาะคนนี้มองว่าคุณกับเขาอาจจะมีโซเชียลมีเดียร่วมกันแล้วก็ เขาค่อนข้างส่องคุณนะคะแบบส่องตลอดเลยคือแบบว่าคนนี้คือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ หน้าที่การงานตำแหน่งมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ชีวิตอาจจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาเนาะ มองว่าแบบกองนี้ค่อนข้างแบบชาวต่างชาติค่อนข้างสูงอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ไกลกันนะคะอยู่ห่างกันถ้าไม่ได้แบบว่าอยู่ต่างประเทศเลยก็อาจจะแบบอยู่คนละจังหวัดไกลๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันต้องแบบเดินทางมาถึงจะได้มาเจอกันเนาะซึ่งเขาค่อนข้างคิดถึงคุณมากนะคะแล้วก็มีการส่อง แบบส่องตลอดส่อง Social Media คุณตลอดเวลาแล้วก็ คิดถึงมากอะค่ะจนถึงขั้นบางทีแบบถ้าเขามีการส่องหรือดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามีการแบบเก็บไปเครียดคิดมากด้วยถ้าแบบว่าเห็นมีคนอื่นมาเม้นคุยกับคุณหรือว่าเห็นคุณโพสต์อะไรบางอย่างเงี้ยเหมือนเขาอาจจะมีการแบบเหมือนคิดมากคิดไปเองหรืออะไรประมาณนี้ได้เนาะซึ่งมองว่าคนคนนี้คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นเรื่องความรักกันด้วยนะคนที่คิดถึงจนเก็บเอาไว้นอนฝันคนนี้เนาะอาจจะมีประเด็นปัญหาเรื่องความรักกันมาอาจจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะต้องห่างกันหรือไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบลงหรืออะไรประมาณนี้อะเนาะ ซึ่งเขาค่อนข้างคิดถึงคุณมีการส่องหนักจริงๆนะคะแล้วก็อยากที่จะเหมือนรอคอยเวลาที่จะได้มาเจอได้มาพูดคุยกันหรืออะไรประมาณนี้เนาะในลักษณะของเขานะคะ เป็นชาวธาตุไฟเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเขาอ่ะมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะเขาอยากบอกว่า เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนเนาะกับคุณนะคะเขาอยากจะติดต่อคุณมาแต่เขาก็กลัวเขามีความกลัวในการที่จะติดต่อคุณมาเนาะถ้าแบบกรณีมีประเด็นปัญหาอะไรกันในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ เขาอยากบอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ เหมือนแบบเป็นคนที่เหมือนรู้สึกได้ถึงเขาหรือว่าเวลาอยู่ใกล้กันน่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจเขาได้มากกว่าคนอื่นๆในทุกๆคนเลยที่แบบว่าที่เขาเคยเจอหรือผ่านเข้ามาเนาะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบว่าอาจจะค่อนข้างอบอุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาได้อยู่กับคุณอะเนาะ ซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายหรือว่าขี้ส่องมากกว่าอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งงี้ก็ได้นะคะเหมือนอยากจะทักมาแต่ก็ไม่กล้าหรืออะไรประมาณนี้เนาะลักษณะของเขานะคะคนที่คิดถึงคุณมากๆเนาะคนนี้นะ <coughs> อาจจะเป็นเพื่อนจากที่ทำงานก็ได้นะคะคนนี้เนาะ ซึ่ง มีการติดต่อสื่อสารกันออนไลน์ประมาณนี้อะค่ะเวลาพูดคุยเรื่องงานกันหรืออะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเขาคิดถึงนะคะแล้วก็อยากที่จะเจอคุณเนาะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ คนที่เลือกกองที่1เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2กองนี้ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขาเนาะอาจจะอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ราศีพิจิก ไม่ก็ราศีกุมนะคะ มีเลข 16 11 แล้วก็เลข 9 นะคะ อาจจะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิด หรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะ โอเค มีไพ่7ดาบ ไนท์ไม้ แล้วก็10เหรียญ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ คนที่เขาคิดถึงคุณมากๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เขาแอบชอบแอบหวังที่อยากจะมีครอบเป็นแบบเป็นชีวิตครอบครัวกับคุณอาจจะเป็นคนในที่ทำงานชีวิตเขาอาจจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาเนาะเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้เหมือนกันนะคะเมษสิงห์ธนูชีวิตมีการเดินทางมีกิจกรรมให้ทำตลอดคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆมี passion เนาะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วเป็นคนที่ฉลาดไหวพริบมีปฏิภาณเนาะแล้วก็เป็นคนที่ส่องคุณเก่งมาก ในบางคนเนี่ยคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ก็อยากให้ไปดูหรือไปเช็คนิดนึงนะคะว่าเขามีครอบครัวมีแฟนแล้วหรือยังเนาะ ถ้า มีแล้วมันก็เป็นลักษณะที่เขาอาจจะแอบคนที่บ้านหรือคนในครอบครัวนั่นแหละ แล้วก็เก็บความรู้สึกตรงนี้ไม่ให้มีใครรู้ว่าคนที่เขาคิดถึงหรือคนที่อยู่ในใจของเขาที่เขาคิดถึงตลอดคือคุณเนาะแต่มันอาจจะเป็นลักษณะคนที่เขาแอบชอบแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะที่คิดถึงคุณน่ะอยากที่จะแบบว่าเป็นครอบครัวกับคุณอยากที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้เนาะในลักษณะของเขานะคะมีการแอบส่องแอบมองดูคุณอยู่ตลอดเนาะจริงๆอะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเขาเรียกว่าไงอะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ การมีแฟนหรืออะไรประมาณนี้ตัวคุณอาจจะค่อนข้างโฟกัสหนักๆในเรื่องของการสร้างความมั่นคงหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างรักครอบครัวอยู่กับครอบครัวพ่อแม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะนะ ซึ่งมันเป็นลักษณะที่เขาแอบชอบแอบมี passion ประมาณนี้กับคุณเนาะแล้วก็มีการแอบส่องแอบมองดูอยู่ตลอดเนาะทางโซเชียลมีเดีย หรือว่าถ้าเกิดบางทีเวลาถ้าเขาคิดถึงมากๆบางทีเนี่ยก็มีการเดินทางมาหาด้วยนะเพื่อมาแอบดูคุณด้วยว่าแบบคุณเป็นยังไงหรืออะไรประมาณนี้คุยกับใครเนาะ ซึ่งเป็นสายซุ่มอะค่ะคนนี้ที่เขาแอบคิดถึงคุณนะอาจจะเป็นคนที่เขาแอบชอบคุณนั่นแหละเนาะในลักษณะนะคะนะเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะคนนี้เนาะเหมือนที่บอกไปเนาะอายุอาจจะ 25-35 ประมาณนี้เป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถเป็นคนฉลาดมีไหวพริบเนาะประมาณนี้นะตัวของเขาแล้วก็อาจจะเป็นในบางคนเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วด้วยซ้ำเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่ามุ่งมั่นจริงจังกับการ ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงในชีวิตอะค่ะคนคนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเขาบอกว่าเขาว่าต้องการคุณเนาะคือจริงๆอะ <chuckles> คือไม่ได้อยากจะบอกคือเขาอะค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดถึงคุณน่ะในแง่ของเรื่อง18บวกด้วยนะเอาจริงๆคนเนี้ยในความรู้สึกนะว่าเขาอะเหมือนแอบสนใจแอบจินตนาการอะไรบางอย่างถึงคุณด้วยนะแบบ ในบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องแบบแนวแบบ18บวกกับคุณน่ะจริงๆมันมีความรู้สึกอะกองเนี้ยว่าจริงๆเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าอยากจะแซ่บอยากจะอะไรแบบเนี้ยกับคุณนะในความรู้สึกที่แบบว่าดูอะเหมือนแต่ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วในบางคนก็คือเขาก็เลยเหมือนทำได้แค่เหมือนแอบคิดแอบจินตนาการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ซึ่งเหมือนที่บอกคือเขาต้องการคุณเนาะแล้วก็ คือเขาค่อนข้างมีความรู้สึกลึกซึ้งกับคุณในแง่ของที่มันเป็นแบบว่าในจิตวิญญาณมันมีความรู้สึกคิดถึงหรือว่ามันมี passion กับคุณอะเนาะแล้วก็ถ้าคุณกับเขามีการพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคุยเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรหรืออะไรก็ตามอะเขาอะมีการแบบว่า ถ้ามีการพิมพ์ข้อความส่งกันทาง Social Media หรืออะไรเงี้ยเขามีการแบบกลับไปดูข้อความนั้นที่คุณกับเขาได้คุยกันกลับไปดูแล้วดูอีกอะไรเงี้ยมันเป็นความสุขที่ เขามีนะคะระหว่างเขากับคุณอะนะ มันมีการแบบย้อนกลับไปดูข้อความหรือว่าย้อนนึกถึงคำพูดที่คุณกับเขาอาจจะเคยได้มีการคุยกันหรืออะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นลักษณะที่พอเขาดูแล้วเขาก็แบบมีความสุขเก็บไว้คนเดียวประมาณนี้อะค่ะไม่กล้าบอกเนาะไม่กล้าพูดออกมานะคะนะโอเคจบแล้วเนาะสำหรับกองที่2นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ของเรา กองนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะ ราศีพฤษภนะคะแล้วก็จะมีราศีเมถุนกับราศีกันนะคะ มีเลข3เลข14เลข39นะคะจะเป็นวันเกิดเป็น เดือนเกิดนะคะหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณเนาะได้3ไม้ได้6ถ้วยแล้วก็ได้คิงดาบโอเคตัวเขาอาจจะเป็นคนไกลนะคะอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันผ่านหน้าที่การงานเนาะคนนี้นะเป็นคนที่มีการติดต่อสื่อสารกันเรื่องงานนะคะคนที่เขาคิดถึงคุณเนาะแล้วก็ เป็นคนมองว่าคนนี้คือคุณกับเขารู้จักกันมาค่อนข้างนานมากๆแบบมันมีความสัมพันธ์ที่เป็นมาแบบว่าค่อนข้างระยะยาวอ่ะแบบรู้จักกันมาแบบ 3-6 ปีประมาณนี้แบบรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็ เวลาพูดคุยกันน่ะมันมีความอบอุ่นมันมีความน่ารักมันมีการเหมือนแบบเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยเหลือกันแล้วก็ คุณกับเขาทั้งคู่อะอาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างกันมากๆด้วยไม่คุณมากกว่าเขาก็มากกว่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะอายุน้อยกว่ามากๆประมาณเนี้ยซึ่งความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างน่ารักเลยแล้วก็ตัวเขาอะคิดถึงคุณแบบในมุมน่ารักๆที่เคยอาจจะมีการ ช่วยเหลือกันให้ของขวัญกันหรือว่ามีการแบบว่าทำดีให้กันประมาณเนี้ยซึ่งเขาคิดถึงนะคะแล้วก็มีการส่อง Social Media ของคุณด้วยนะด้วยความที่เขาคิดถึงเนี่ยแหละเขาค่อนข้างส่องตลอดแล้วก็จริงๆอะคนกองเนี้ยตัวเขาเองอะในบางคนเนี่ยเหมือนที่บอกอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะทำงานเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะต้องใช้ความคิดความซื่อตรงหรืออะไรประมาณเนี้ยเป็นอยู่ในพวกยุติธรรมก็ได้ตัวเขาเองอะ ภายนอกอะจะแสดงออกนิ่งๆคือคุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรเขาเป็นคนที่หน้านิ่งๆเป็นคนพูดน้อยๆไม่ได้พูดเยอะ แต่จริงๆอะเขารู้สึกค่อนข้างอบอุ่นเวลาอยู่ด้วยกันกับคุณหรือว่ามีการพูดคุยหรือว่าอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็มีความสุขแล้วเวลาอยู่ห่างกันหรือว่าไม่ได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างคิดถึงแล้วก็ส่องคุณจริงๆอะที่เปิดมาน่ะคนที่คิดถึงคุณน่ะส่องกันทุกกองเลยนะแบบมีการส่อง Social Media มีการแอบดูอะไรอย่างเงี้ยชีวิตแต่ละคนน่ะแต่กองนี้จะเป็นความรู้สึกแบบละมุนๆแล้วก็มองว่าตัวเขาเองอะในความสัมพันธ์ค่อนข้างจริงจังนะคะถ้าเกิดว่าคนคนนี้อะ คือเขาอะกำลังดูความสัมพันธ์ตรงนี้ระหว่างคุณกับเขาอยู่คนที่คิดถึงคุณคนเนี้ยนะเหมือนเขากำลังพิจารณาความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ว่ามันจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมได้มากกว่าพี่น้องหรือว่าเพื่อนตรงนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเขาอะเหมือนแบบว่ากำลังตัดสินใจแล้วว่าเขาอยากจะจริงจังนะคะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ระดับหนึ่งเนาะแบบอยากที่จะแบบจริงจังอยากที่จะแบบว่ารู้จักคุณมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้เนาะคนที่คิดถึงคุณคนนี้นะคะแต่ว่าตัวเขาจะนิ่งแหละเหมือนคุณก็จะดูไม่ออกหรอกว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงเนาะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความรู้สึกดีๆมีความอบอุ่นนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยเวลาอยู่ใกล้คุณแล้วก็คิดถึงคุณตลอดเนาะ แล้วก็รอคอยด้วยนะคะในการที่จะแบบว่าได้มาพบได้มาเจอได้มาพูดคุยกันมันมีการรอคอยที่ได้พบเจอกันตรงนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนยังไม่จบสิข้อความนะคะที่เขา อยากจะบอกกับคุณเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขามีข้อความอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณเนาะ เขาอยากบอกว่าเขาว่าเสียใจเนาะที่เขาอาจจะเคยโกหกคุณนะคะแล้วก็ ตอนนั้นน่ะที่คุณกับเขาได้เจอกันหรือว่าความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์เนี้ยไม่แน่ใจในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อาจจะเคยคุยกันก็ได้แล้วก็ตอนนั้นตัวเขาเองอาจจะมีใครอยู่ก็ได้เนาะแล้วก็อาจจะเข้ามาพูดคุยกันหรืออะไรเงี้ยเหมือนจะกุ๊กกิ๊กแต่ว่า ก็คืออาจจะมีการห่างกันไปเพราะอีกฝ่ายอาจจะจับได้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วอะคนที่ คุยด้วยอะเขาอะมีคนของเขาอยู่แล้วเนาะเขาก็อยากบอกว่า เขาเสียใจที่เขาอาจจะต้องโกหกคุณว่าเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ตอนนั้นที่คุณกับเขาได้รู้จักกันมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณกับเขายังแบบว่า อายุน้อยๆกันอยู่เพราะเหมือนที่บอกอะค่ะคนที่คิดถึงคุณตรงเนี้ยคือคุณกับเขารู้จักกันมาค่อนข้างนานและแบบนานมากๆแบบ3-6ปีอะค่ะที่รู้จักกันมาเนาะ ซึ่งตอนนั้นที่คุณกับเขาได้เจอกันหรือได้คุยกันน่ะมันอาจจะเป็นแค่แบบเพื่อนกันซึ่งความรู้สึกเขาณตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ได้รู้สึกมากเหมือนตอนนี้เนาะที่เขารู้สึกที่คิดถึงคุณมากรอคอยที่จะได้เจออยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์อะนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เขาอะรู้สึกว่าเหมือนเขาอะโดนทอดทิ้งเนาะ <chuckles> ถ้าในบางคนแบบถ้ามันเคยผ่านสถานการณ์อะไรพวกนี้มาแล้ว ตอนนี้ที่คุณกับเขาอาจจะได้มีการพูดคุยกันคุณอาจจะนิ่งแล้วก็ได้หรืออะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณน่ะทิ้งเขาไว้ข้างหลังหรือคุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้วอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขาอาจจะต้องแสดงออกแบบนิ่งๆไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกมากประมาณนี้เนาะแต่บอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณนะคะแล้วก็รอคอยนะในการที่จะได้เจอได้พูดคุยกับคุณนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะที่กองสุดท้ายของเรานะคะก็คือกองน้องโดนัทเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะอาจจะอยู่ในราศีเมษนะคะราศีกันแล้วก็ราศีมีน มีเลข13เลข18แล้วก็เลข24นะคะอาจจะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะโอเคเรามาดูกันว่า ใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณเนาะได้1ถ้วยได้ควีนไม้นะคะแล้วก็ได้4เหรียญ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะ เป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักกันผ่านเรื่องการงานนะคะหน้าที่การงานเนาะประมาณนี้ คือตัวเขาเป็นคนที่แอบชอบคุณนะคะคนนี้น่ะแอบชอบแอบหึงแอบหวงแล้วก็อยากจะเก็บคุณไว้คนเดียว ตัวคุณน่ะคือเป็นคนที่น่ารัก friendly ทำงานเก่งมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะเป็นคนที่คุยกับใครก็ได้เป็นคนแบบว่าเข้าได้กับทุกคนทุกระดับคือคุณคุยได้หมดไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าคุยยากอะประมาณนี้ในลักษณะของคุณเนาะที่เขาสนใจนะคือแบบเขามองแล้วแบบว่า น่ารักคือเข้ากับคนง่ายมีเสน่ห์ทำงานเก่งเป็นแบบอารมณ์สเปคเขาเลยอะประมาณนี้เนาะคนที่เขาคิดถึงคุณคนนี้เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะแต่ว่าเหมือนเขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกตรงนี้ออกไปได้แต่เก็บไว้อยู่กับตัวเอง <chuckles> กอดคุณไว้อย่างนั้นกอดความรู้สึกที่มีกับคุณไว้อย่างนั้นแล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยออกไปว่าจริงๆแล้วเขาชอบคุณนะรู้สึกดีกับคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารัก friendly อะไรประมาณเนี้ยเซ็กซี่ดูดี เป็นคนทำงานเก่งเนาะตัวคุณอาจจะเป็นระดับหัวหน้านะคะนะ ขึ้นไปเนาะ ประมาณนี้นะคะอันนี้กรณีถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะถ้าคุณเป็นผู้ชายคนที่เขาคิดถึงคุณนะก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีตำแหน่งนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นระดับหัวหน้าเป็นคนน่ารักเข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่ friendly เป็นคนทำงานเก่งๆแบบเก่งๆเลยเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วมีไหวพริบปฏิภาณตัดสินใจเร็วประมาณนี้เนาะผู้หญิงที่เขาแอบชอบคุณนะคะแอบคิดถึงคุณสิเนาะที่เอาคุณเก็บไปฝันนะเนาะแต่ว่าเขาอะเก็บความรู้สึกนะคะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงให้ออกมาเวลาคุยกันหรืออะไรเงี้ยอาจจะคุยแค่เรื่องงานเนาะแต่ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเขาสนใจเขาชอบคุณหรืออะไรเงี้ย แต่ก็มีการแอบหึงแอบหวงเวลาถ้าคุณไปคุยกับใครหรือว่าคุณไปแบบว่าถ้าเขาเห็นคุณคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยเขามีความไม่ชอบใจอยู่ตรงนั้นเหมือนแบบ ไม่ได้สิ อารมณ์เหมือนเป็นแฟนแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่าเขาอะแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่ประมาณนี้แต่เขาอะไปไกลแล้วคือแบบว่าหึงไม่ได้สิ คือฉันรักของฉันอะไรประมาณเนี้ยเนาะมีการแอบหึงแอบหวงอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้แสดงออกเนาะอันนี้กรณีถ้าคุณเป็นผู้ชายเนาะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะคนที่เขาแอบชอบคุณคือเขาชอบตรงที่คุณมีเสน่ห์นั่นแหละแล้วเขาก็อารมณ์เหมือนกันอะคือแอบหึงแอบหวงไม่อยากให้ใครมาคุยไม่อยากให้ใครมาใกล้ประมาณเนี้ยแต่ว่าก็เก็บอารมณ์อะคือมันก็ต้องมีฟอร์มอะประมาณนี้ในลักษณะของเขาอะไม่กล้าที่จะเปิดเผยบอกว่าจริงๆแล้วเขาชอบคุณนะหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงแล้วก็แอบอะคือชอบอะคืออยากได้คนนี้ตรงสเปคอยากเก็บไว้คนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะในลักษณะของเขานะคะแล้วก็มีความจริงใจให้กับคุณเนาะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเนาะ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณนะคะนะแล้วก็ เขาบอกเหมือนเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ดี มากขึ้นเพื่อคุณอยากจะเป็นคนที่ดีเขาพยายามทำตัวเป็นคนที่ดีอยู่ตอนนี้ทำตัวให้ดีขึ้นอยู่เนาะแล้วก็เขาบอก <laughs> เนี่ยเหมือนที่บอกมันมีอารมณ์เหมือนแบบหึงเบาๆอ่ะแบบห่วงเบาๆอ่ะประมาณเนี้ยคือเหมือน เขาบอกว่าเขาจะจากไปนะถ้าเขาเห็นคุณน่ะ ไปกับคนอื่นหรือว่า ถ้าเขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่นอ่ะเขาก็จะแบบว่าจากไปเขาจะตัดใจเขาจะแบบ เขาจะจากไปเองเนาะ <laughs> มีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะงอนแล้วก็ เหมือนที่บอกอะเหมือนเขาห่วงคุณนะคะแล้วก็ไม่อยากให้คุณแบบอยู่กับคนอื่นอยู่ใกล้คนอื่นหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็ไม่บอกไงว่าเขาอะสนใจคุณแอบชอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดถึงคุณแล้วก็ห่วงมากๆนะกองเนี้ย <laughs> ดูแล้วก็ขำแล้วก็ไอ้คำออกมาก็แบบว่าเนี่ยมันตรงมากเลยอะกับไอ้ไพ่2ใบเนี้ยเอาจริงๆนะ <laughs> สี่เหรียญกับเนี่ย I left when I saw you with someone น่ะแบบ คือฉันจะไปอะถ้าฉันเห็นคุณอยู่กับคนอื่นน่ะ หรือว่าที่ฉันจากไปเพราะว่าฉันเห็นคุณอยู่กับคนอื่นเนาะมันก็เลยอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนเขาก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงออกเพราะเขาอาจจะเห็นคุณอยู่กับคนอื่นด้วยก็ได้ประมาณนี้เนาะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะเก็บไว้ไม่กล้าที่จะเปิดเผยเพราะเหมือนที่บอกอะคือคุณเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะนะแล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เหมือนที่บอกคนคนนี้เขาหลงใหลคุณเขาชอบคุณแล้วก็อาจจะเห็นที่เขาไม่กล้าแสดงออกเพราะเขาอาจจะเห็นว่าคุณน่ะมีใครหลายๆคนก็ได้ที่เข้ามาสนใจที่เข้ามาชอบคุณน่ะเขาก็เลยไม่ได้เปิดเผยแล้วก็ ที่เขาจากคุณไปเพราะว่าเนี่ยแหละเขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่นเนาะก็มีความหวง แล้วก็คิดมากคิดไปคนเดียวประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเคก็จบแล้วนะคะนะสำหรับทั้ง3กองเนาะ คือช่วงนี้อยากจะทำมากเลยนะคะแต่ว่า กลับมาบ้านอะก็คือเหนื่อยแล้วก็ง่วงแล้วก็ไม่คือช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีแบบว่า passion ในการทำอะไรนะคะเพราะว่าเครียดเรื่องงานแล้วก็เครียดอะไรหลายๆเรื่องอยู่ช่วงนี้คือปัญหาอาจจะมีปัญหาอะไรแบบหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตอะเนาะก็ พยายามแบบจัดการกับปัญหาหรือว่าความคิดของตัวเองเพราะว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะช่วงนี้ถึงขั้นแบบ ไปทำแบบทดสอบสุขภาพจิตนะคะว่าเราแบบว่ามีภาวะเครียดหรืออะไรหรือเปล่าเนาะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ <laughs> ยังปกติอยู่ก็พยายามแบบหา เขาเรียกว่ายังไงอะหาแรงบันดาลใจในการทำอะไรอยู่เนาะ ก็พยายามนะคะก็อยากให้ทุกคนน่ะมีกำลังใจเนาะในการที่จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะใช้ชีวิตเนาะช่วงนี้เพราะว่าเนี่ยโควิดคืออ่านข่าวก็ค่อนข้างหดหู่นะคะโควิดสายพันธุ์ใหม่ก็ระบาดเนาะแล้วก็ ช่วงนี้ก็ฝันอะไรก็ไม่รู้นะคะแบบโอ้โหฝันแบบเรื่องราวแบบ <laughs> มีแต่เรื่องไม่ค่อยดีนะคะในความฝันอาจจะเป็นเพราะความคิดเราด้วยส่วนหนึ่งเนาะมันก็เลยทำให้แบบเราอาจจะแบบว่าเก็บไปคิดมากไปฝันนู่นนี่นั่นนะคะนะ ก็อยากให้ทุกคนน่ะดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็อย่าไปเครียดกับชีวิตอะไรมากนะคะถ้า มีความเครียดยังไงจริงๆแอนก็แนะนำให้ปรึกษากับ คนในบ้านหรือเพื่อนหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ คนที่เราสนิทอะเผื่อบางทีเขาอาจจะให้คำตอบเราหรือว่า อาจจะให้ ความคิดหรือว่าข้อคิดอะไรบางอย่างกับเราเนาะดีกว่าแบบว่าเอาเก็บไว้คนเดียวเหมือนแอนคือแอนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บปัญหาไว้คนเดียวแล้วก็ จะไม่ค่อยแบบว่าบอกหรือพูดอะไรกับใครคือจะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆมันสุดจริงๆอ่ะก็จะค่อยคุยว่าปัญหามันเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงตอนนั้นแล้วปัญหาบางปัญหาของแอนอ่ะก็คือมันไปไกลแล้วไปเยอะแล้วประมาณเนี้ย ก็จริงๆอ่ะถ้าแบบว่าถ้าใครที่มีปัญหาอยู่ก็ลองปรึกษาคนใกล้ตัวพี่น้องหรือว่าเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีปัญหามันถ้าเรามองแค่มุมของเรามันก็จะเห็นแค่มุมของเราเนาะแต่ถ้าปัญหาบางปัญหาถ้าเราได้คนอื่นมาช่วยมองเขาจะมองอีกมุมนึงหรือว่าเขาอาจจะมองได้อีกด้านนึงเงี้ยมันก็จะมีการแบบช่วยกันมากขึ้นเนาะอาจจะทำให้ปัญหาเราที่เรามองว่ามันเป็นปัญหาแบบมากมายสำหรับเราจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ปัญหาเล็กๆที่แบบว่าเขามองอีกมุมนึงแล้วแบบพอคุยกันเราก็จะได้ความคิดอะไรใหม่ๆเนาะในการแก้ปัญหาตรงนั้นได้ซึ่งแอนก็พยายามทำอยู่ตอนนี้เพราะว่ารู้สึกชีวิตแบบ ค่อนข้างหมด passion ไม่อยากตื่นไปทำงานไม่อยากทำอะไร <laughs> ประมาณนี้อยากขี้เกียจอยากอยู่เฉยๆประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกแบบทำงานได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะฟังแอนบ่น <laughs> นานๆจะแบบว่าแบบมาคุยเนาะเพราะว่า คือจริงๆอยากทำทุกวันเลยคลิปอะแต่เหมือนที่บอกช่วงนี้แบบเหมือนไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจอะไรในชีวิตเท่าไหร่นะคะมันเครียดหลายๆเรื่องด้วยแหละก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย